ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผ่านชั้นที่สองแล้วหรือ เจียงเหวินฉางเอ่ยถาม แน่นอนอยู่แล้ว กู้หยุนซีพยักหน้ารับ มีหรือที่อสรพิษมงกุฎทองคำจะหยุดยั้งท่านผู้หญิงผู้นี้ได้ แล้วชั้นที่สามเป็นยังไงบ้าง เจียงเหวินฉางเผยยิ้ม อืม สีหน้าของกู้หยุนซีจึงกลายเป็นขื่นขม นางถอนหายใจออก ถือว่ายาก ศักยภาพของเสือดาวเงา ถือว่าคนระดับกันกับอสรพิษมงกุฎทองคำ เจียงเหวินฉางเผยยิ้มลับ นี่แสดงให้เห็นว่าหยุนซียังควบคุมความสามารถได้ไม่ดีพอ ภายหน้ายังต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ ใช่แล้ว ข้าต้องพยายามมากกว่านี้ กู้หยุนซีพยักหน้ารับหนักแน่นก่อนจะถาม แล้วทางเจ้าเป็นยังไงบ้าง ได้รับภารกิจมาจึงเลื่อนระดับขึ้นมาหน่อย เจียงเหวินฉางยิ้มรับ โชคดีไม่เลวเลยนี่ กู้หยุนซีประหลาดใจ ลูกค้าร้านต้นตำรับล้วนทราบว่าการหาภารกิจในโหมดทั่วไปเป็นเรื่องยาก รางวัลไม่ใช่ดีเท่าใด เป็นค่าประสบการณ์จำนวนหนึ่ง เจียงเหวินฉางถอนหายใจออก ถือว่าไม่เลวแล้ว กู้หยุนซียิ้มรับ สามารถแปลเปลี่ยนเป็นพื้นฐานการฝึกฝนได้ ทั้งสองพูดคุยกันพักหนึ่ง ก่อนจะล่ำลาเหยาซือหยานและลั่วฉวนกลับออกจากร้านต้นตำรับไป ทำไมคล้ายมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี เจียงเหวินฉางขมวดคิ้วเมื่อกลับมาเยือนที่พักซึ่งสถาบันวิญญาณเมคาจัดหาไว้ ทราบแล้วทำอะไรได้ กู้หยุนซีโบกมือรับ อาจารย์ย่อมไม่ลงมืออะไรอยู่แล้ว กลับไปพักกันดีกว่า เมื่อผ่านประตูหินเข้าไปที่ด้านในสีหน้าคนทั้งสองจึงกลายเป็นแข็งค้าง ฟ่านเชิงเทียน หญิงอู้จี้ และมู่หลงไห่เถิง ต่างนั่งเอนกายรับชมคนทั้งสอง พลางยิ้มแย้ม กู้หยุนซีและเจียงเหวินฉางมองหน้ากันเอง ความประหลาดใจเผยชัด ผ่านดวงตาซึ่งกันและกัน ไปไหนมางั้นหรือ มู่หลงไห่เถิงมองคนทั้งสองพร้อมเอ่ยถาม เสียงราบเรียบ ภายนอกสงบและออร่าก็สงบ กระนั้นกู้หยุนซีกับเจียงเหวินฉางตระหนักทราบได้ชัดเจนว่านี่มันเป็นคลื่นใต้น้ำ รอยยิ้มหวานเผยชัดผ่านใบหน้ากู้หยุนซี เอ่อเอ่ออาจารย์ไห่เถิง พวกเราไปซื้อหาอะไรมาเล็กน้อย เจียงเหวินฉางเร่งรีบพยักหน้ารับ เป็นดังที่ว่า ไปซื้ออะไรที่ไหนมางั้นหรือ ร้านต้นตำรับหรือ มู่หลงไห่เถิงยังคงยิ้ม ทั้งสองเผยท่าทีชะงักงันที่คาดเดาไม่ผิด ไม่ใช่ข้ากล่าวแล้วหรือว่า อย่าได้ทำอะไรโดยที่ไม่ขออนุญาต จำไม่ได้งั้นหรือ ฟ่านเชิงเทียนเอ่ยถาม กู้หยุนซีและเจียงเหวินฉางไม่ตอบ กู้หยุนซีและเจียงเหวินฉางไม่ตอบคำ ขณะที่พวกนางทราบเรื่องราวผิดคาด ดังนั้นเงียบจึงเป็นการตอบรับที่ดีที่สุด มู่หลงไห่เถิงถอนหายใจก่อนจะมองด้วยความอับจน ครั้งนี้จะถือว่าไม่เอาความ ได้ยินเช่นนี้สีหน้าพวกนางทั้งสองค่อยผ่อนคลายลงได้ อาจารย์มู่หลงข้าทราบว่าท่านจึงใจดีที่สุด ขอบคุณอาจารย์มู่หลง กู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางต่างยิ้มพร้อมเดินเข้าหามู่หลงไห่เถิง ท่าทีเผยออกแสดงถึงความสนิทสนม ไม่เป็นอะไร มู่หลงไห่เถิงโบกมือรับ ไปร้านเถ้าแก่มา มีอะไรใหม่ มีอะไรใหม่บ้างหรือไม่ มีแน่นอน กู้หยุนซีส่ายศีรษะไปมา ปิ่นปักผมเผยประกายแสง ปิ่นปักผมเผยประกายแสงต้องตา นี่คือสิ่งที่ข้าซื้อมาจากร้านเถ้าแก่ จี้ห้อยคอใบโคเวอร์สี่แฉกของเจี้ยงเหวินฉางก็เผยประกายเช่นกัน ของข้าด้วย คณะคนทั้งสามมองหน้ากันเอง ท่าทีคล้ายแปลกประหลาด เถ้าแก่ขายเครื่องประดับงั้นหรือ เหมือนแนวทางการค้าจะแปรเปลี่ยนไปครั้งใหญ่ ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง ไม่อาจทำได้โดยลำพัง นับเป็นโชคดีที่คำถัดมาของกู้หยุนซีได้อธิบายเรื่องราว ของสิ่งนี้ซื้อมาจากมิติขายอาวุธของร้านเถ้าแก่ กู้หยุนซีเผยยิ้ม มิติขายอาวุธ มีอาวุธอะไรบ้าง หญิงอู้จี้เงียบงันไปครู่ก่อนจะเอ่ยถาม เป็นอาวุธวิญญาณที่มีในหอคอยแห่งการทดสอบ ค่อนข้างเป็นของพิเศษ เจี้ยงเหวินฉางอธิบายเสริม คนทั้งสามนิ่งเงียบเป็นเช่นนี้ และยังมีนี่ กู้หยุนซีนำเอาโทรศัพท์วิเศษออกมา นั่นคืออะไร ฟ่านเชิงเทียนเอ่ยถามด้วยความสงสัย โทรศัพท์วิเศษ กู้หยุนซีอธิบาย เป็นอุปกรณ์พิเศษที่จะช่วยทำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและเผยแผ่เรื่องราวของเราออกมาได้ คนทั้งสามมองหน้ากันเองอย่างไม่อาจทราบความหมาย ดาวน์โหลดอะไรนะ เผยแผ่อะไร คำเหล่านี้ความหมายว่าอะไรกัน เหตุใดพวกตนจึงไม่อาจตามเรื่องราวได้ทัน ด้วยสายตากู้หยุนซี มู่หลงไห่เถิงคิดกล่าวคำ จึงกระแอมไอเป็นคำขัดคำขึ้นมา หยุนซีที่กล่าวไปนั้นหมายความถึงอะไรหรือ ให้ข้าอธิบายแล้ว กู้หยุนซีเริ่มไล่ยาวคนทั้งสามจึงขยับเข้ามาใกล้เพื่อรับฟัง หือ ภาพงดงามได้เพียงนี้ พบเห็นภาพที่แสดงผลบนหน้าจอโทรศัพท์พิเศษ ฟ่านเชิงเทียนต้องอุทานออก หญิงอูจี้และมู่หลงไห่เถิงไม่คิดประหลาดใจแต่อย่างใด เพราะเครื่องเล่นเสมือนจริงทำได้ดียิ่งกว่านี้ นี่คือกระดานสนทนา เมื่อลงทะเบียนผู้ใช้งานเรียบร้อยจะสามารถกดติดตามคนรู้จักและเผยแผ่เรื่องราวของตัวเองได้ กู้หยุนซีอธิบายกล่าวบอก นามแฝงเถ้าแก่ต้นตำรับคือเถ้าแก่ และนามแฝงเสมียนร้านต้นตำรับก็คือพี่ซือหยาน ทางนี้เป็นของเหวินฉาง เหมือนจะมีสองเรื่องราวเผยแผ่นะ เจี้ยงเหวินฉางเพิ่งพบเห็นจึงอุทานออก งั้นหรือ กู้หยุนซีตอบสนองรับคำ นางถึงกับลืมเลือนสำรวจดู เป็นของผู้ริเกอร์และเถ้าแก่ กู้หยุนซีเอ่ยคำออก สายตากำลังมองที่นามแฝงซึ่งเผยแผ่เรื่องราว นางทราบว่าผู้ริเกอร์คือลูกค้าคนแรกของร้านต้นตำรับ ดังนั้นเรื่องนี้คาดเดาได้ไม่ยาก ของลั่วฉวนนั้นเรียบง่าย มีเพียงแค่สองคำ เถ้าแก่ยังคงประหยัดถ้อยคำเหมือนเคย มู่หลงไห่เถิงยิ้มกล่าวคำออก เซี่ยงเวินฉางพยักหน้ารับ ข้าเห็นด้วย และดูเหมือนว่าระบบแสดงความคิดเห็นและถูกใจนั้นค่อนข้างน่าสนใจ ถัดจากนั้นกลุ่มคนจึงค่อยตรวจสอบเรื่องราวที่ผู้ริเกอร์เผยแผ่ออกมา ภูเขาจักรวาลโพธิสัตว์อู่เทียน สองคำนี้มากพอจะสร้างความหนักอึ้งได้ โพธิสัตว์อู่เทียนปรากฏตัวในนครจิ้วเหยา ฟ่านเชิงเทียนเผยอาการตื่นตะลึง แม้เขาไม่เคยได้พบอู่เทียนกับตาตนเอง กระนั้นก็เคยได้ยินนามมาบ้าง นั่นคือสุดยอดฝีมือแห่งทวีปเทียนหลัน ฟ่านเชิงเทียนทราบดีว่าตนยังห่างไกลกว่าอีกฝ่ายมาก ขอบเขตราชันระดับที่เก้าไม่คิดเลยว่าจะมีผู้แข็งแกร่งเช่นนั้นคงอยู่ ผู้อื่นต่างกล่าวออกอย่างแทบไม่คิดเชื่อเรื่องราว แม้กระทั่งขอบเขตราชันระดับที่หนึ่งก็ยังทำให้พวกเขาทราบถึงพลังอำนาจอันแข็งแกร่ง ขอบเขตราชันระดับที่เก้ากล่าวได้ว่าจะเป็นตัวตนบนจุดสูงสุดเท่าที่จะคิดว่าจะมีอยู่ในโลกแล้ว บรรดาผู้ทรงอำนาจต่างมาเยือนนครจิ้วเหยา นั่นไม่ใช่หมายถึงภายหน้าจะมีผู้แข็งแกร่งไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ามาเยือนอีกหรอกหรือ ชื่อเสียงของร้านต้นตำรับสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้เพียงนี้ ให้เหล่าศิษย์เก็บตัวให้ดี ฟ่านเชิงเทียนขมวดคิ้วเอ่ยคำตัดสินใจ นครจิ้วเหยากลายเป็นจุดหมายปลายทางของกองกำลังใหญ่ทั้งหลาย เมื่อใดถึงเวลาย่อมเป็นการรวมตัวกันของผู้แข็งแกร่ง ทราบแล้ว มู่หลงไห่เถิงและหญิงอู้จี้ตอบสนองรับ ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม บัตรขยายร้าน หนึ่งวันผ่านพ้นไปอย่างเงียบงัน ฟ้ามืด เมื่อกลับถึงห้องลั่วฉวนเกือบจะหลับแล้ว พลันนึกอะไรขึ้นมาได้ ผ่านมาหลายวันภารกิจสมควรเสร็จแล้วกระมัง ระบบเปิดหน้าต่างข้อมูล ลั่วฉวนกล่าวออก ม่านแสงโปร่งใสจึงปรากฏที่ตรงหน้าลั่วฉวน เบื้องหน้าคือข้อมูลรายละเอียด สายตาลั่วฉวนขยับเคลื่อนมองไป ก่อนจะพบเจอสิ่งที่ต้องการ ภารกิจหลัก รายรับถึงหนึ่งล้านผลึกวิญญาณ รางวัล โอกาสสุ่มโชค ความคืบหน้า หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน สถานะ เสร็จสมบูรณ์ ลั่วฉวนรู้สึกว่าภารกิจนี้สมควรเสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนแล้ว ระบบภารกิจสำเร็จเหตุใดไม่แจ้งเตือน ลั่วฉวนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม เคยแจ้งต่อเจ้าของร้านแล้วว่ารางวัลภารกิจสามารถรับได้ก็ต้องเป็นเจ้าของร้านดำเนินการเอง ระบบเร่งรีบตอบกลับมา ลั่วฉวนพยักหน้ารับตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย โห เขาทราบดีว่าคำตอบเช่นนี้คือสิ่งสมควรได้รับ กระนั้นก็ยังอดไม่ได้ที่จะบ่นออก รับรางวัลภารกิจ ลั่วฉวนกล่าวบอก รางวัลภารกิจถูกนำส่งเจ้าของร้านตรวจสอบด้วย ถัดจากนั้นลั่วฉวนจึงได้เห็นหน้าต่างข้อมูลส่วนตัวเกิดความเปลี่ยนแปลง ข้อมูลภารกิจเลือนหาย ข้อมูลภารกิจเลือนหาย และที่ตรงหน้าโอกาสสุ่มโชคมันเพิ่มจำนวนครั้งเข้ามา ว่าไปแล้วมีอีกหนึ่งคำถาม ลั่วฉวนเพิ่งจะนึกอะไรขึ้นมาได้ จึงกล่าวออก หลังสำเร็จภารกิจหลัก โอกาสการสุ่มโชคนี้จะเป็นสายการฝึกฝนหรือสายบันเทิง ลั่วฉวนเอ่ยถาม ไม่ยืนยัน ระบบตอบกลับมาสั้นกระชับ เข้าใจแล้ว ลั่วฉวนพยักหน้ารับ เริ่มการสุ่มได้ ภาพตรงหน้ากระพริบ ลั่วฉวนปรากฏตัวในมิติสุ่มโชคที่ไกลห่าง มันปรากฏวงล้อเสี่ยงโชคของสายการฝึกฝนและสายบันเทิง และที่อยู่ไกลออกไป มันคือวงล้อเสี่ยงโชคขนาดใหญ่ มันคือวงล้อเสี่ยงโชคที่เขายังไม่ได้ตัดสินใจแน่วแน่ทางการพัฒนาของร้านต้นตำรับ เริ่มได้ ลั่วฉวนออกคำสั่ง ทันใดนี้เองที่วงล้อเริ่มหมุน ไม่ช้าภาพฉากจึงเลอะเลือนไม่อาจทราบกระจ่างได้อีกต่อไป หยุด ตามคำสั่งของลั่วฉวน มันค่อยหยุดลงในมันค่อยหยุดลงทีละน้อย ความเร็วของวงล้อสุ่มโชคเริ่มช้าลง ท้ายที่สุดด้วยลั่วฉวนจับจ้อง ตัวบ่งชี้จึงหยุดตรงหน้าพื้นที่สีทอง สีทอง หรือจะเป็นสีทองแห่งตำนาน ลั่วฉวนเกิดประหลาดใจขึ้นมา เพราะสีทองย่อมหมายถึงสิ่งนำโชค ขอแสดงความยินดีแก่เจ้าของร้านที่เสี่ยงโชคได้รับวัตถุพิเศษ บัตรขยายร้าน เสียงของระบบแสดงความยินดีแก่ลั่วฉวนอยู่ภายใน ยามนี้เขาถึงกับชะงัก วงล้อเสี่ยงโชคมีอะไรอื่นนอกจากสินค้าด้วย ภาพตรงหน้ากระพริบ ลั่วฉวนกลับสู่ห้องตนเอง ในมือเขามันปรากฏบัตรที่เผยประกายแสงสีทอง สิ่งนี้คือบัตรขยายร้านที่ลั่วฉวนได้รับมา พริบตานี้เองที่ข้อความปรากฏในใจของลั่วฉวน บัตรขยายร้าน วัตถุหายากมากที่สามารถขยายร้านได้ คำแนะนำสั้นเกินไป ลั่วฉวนยังคงมองบัตรสีทองในมืออย่างไม่อาจคิดเชื่อ นี่ได้ของหายากมากมาแล้วงั้นหรือ ในที่สุดก็มีโชคกับเขาบ้างแล้ว กระนั้นทำไมจึงรู้สึกว่ามีอะไรแปลก เหมือนจะไม่ใช่ได้รับ ระบบของสิ่งนี้ใช้งานได้ยังไง ลั่วฉวนเอ่ยถาม หลังพยายามครุ่นคิด เจ้าของร้านสามารถใช้พลังจิตเพื่อเรียกใช้งาน ระบบตอบกลับมา ลั่วฉวนทำได้เพียงพยักหน้ารับ ขณะเดียวกันนี้พลังจิตจึงถ่ายเทสู่บัตรขยายร้าน ด้วยสายตาประหลาดใจของลั่วฉวน บัตรกลายเป็นประกายแสงหายวับกับสภาพแวดล้อม ลั่วฉวนรับรู้ได้ว่าประกายแสงไม่ใช่หายไป แต่เป็นการรวมตัวเข้ากับร้าน ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ขยายร้านต้นตำรับ บัตรขยายร้านใช้งานได้สำเร็จ ร้านค้าอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยน ระยะเวลาเสร็จสิ้น หก ชั่วโมง ข้อความปรากฏตรงหน้าลั่วฉวน หก ชั่วโมง พรุ่งนี้เขาก็จะได้เห็นแล้วว่าร้านขยายยังไง ด้วยความเหนื่อยล้า ลั่วฉวนไม่ช้าจึงหลับไป เช้าตรู่แสงสาดส่องเข้าสู่ในห้อง เปลือกตาของลั่วฉวนสั่นเล็กน้อย ก่อนจะค่อยลืมตาขึ้น ก่อนจะค่อยลืมตาตื่น เมื่อลุกขึ้นแต่งตัว ลั่วฉวนจึงอดไม่ได้ที่จะหาวออก ล้างหน้าเรียบร้อย เขาแทบอดใจรอที่จะเดินลงไปข้างล่างไม่ไหว เหยาซือหยานก้าวเดินออกจากห้อง ด้วยท่าทีงุนงง นางมองร่างลั่วฉวนที่เดินลงไปยังชั้นล่าง เหตุใดรู้สึกว่าเถ้าแก่ตื่นเต้นกันนะ เหยาซือหยานกลายเป็นมีกำลังวังชาขึ้นมาเพราะความสงสัย หรือร้านจะมีสินค้าใหม่อีกแล้ว ด้วยคาดเดาภายในใจเหยาซือหยานจึงเร่งรีบไปล้างหน้า เมื่อก้าวเดินลงสู่ชั้นล่างลั่วฉวนอดไม่ได้ที่จะชะงักงัน ยามได้เห็นสภาพภายในร้าน ไม่ช้าเขาจึงค่อยเผยรอยยิ้มที่มุมปาก บัตรขยายร้านไม่ใช่เสียเปล่า ในสายตาของลั่วฉวน ร้านต้นตำรับเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน หากเทียบเปรียบกับเมื่อวาน พื้นที่มีความกว้างขวางมากขึ้น จากที่ลั่วฉวนพิจารณาด้วยสายตาอย่างน้อยก็เพิ่มขึ้นสามเท่า ชั้นวางที่ด้านซ้ายมีสินค้าเรียงราย มันกลับกลายเป็นดูโล่ง ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือบริเวณทางขวาที่มีเครื่องเล่นเกมเสมือนจริง เดิมมีเพียงแค่สิบเครื่อง แต่ตอนนี้มีเพิ่มเข้ามาอีก ลั่วฉวนนับโดยคร่าวอย่างน้อยก็หนึ่งร้อย แน่นอนว่าต้นไม้โลกยังคงตั้งเคียงข้างโต๊ะรับเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างภายในร้านต้นตำรับดูโอ่อ่ายิ่งกว่าเดิม ทุกสิ่งอย่างในร้านต้นตำรับดูโอ่อ่ายิ่งกว่าที่เคยเป็น อีกทั้งมันยังให้บรรยากาศว่าเป็นร้านขายสินค้าเทคโนโลยี ลั่วฉวนต้องพยักหน้ารับ เป็นความพึงพอใจ สายตาเขาหันมองรอบร้านราวตรวจสอบพื้นที่ เถ้าแก่อาหารเช้าพร้อมแล้ว ฮึ ร้านเปลี่ยนไปอีกแล้ว เหยาซือหยานที่โผล่ศีรษะพ้นจากบันไดชั้นสองลงมาพลันต้องเผยสีหน้าประหลาดใจ ลั่วฉวนพยักหน้ารับให้เหยาซือหยาน ใช่ ร้านก่อนหน้านี้คับแคบไปหน่อย ดังนั้นจึงต้องขยายเสียหน่อย โอ้ โอ้ เหยาซือหยานพยักหน้ารับ นางไม่คิดว่าเรื่องราวมีใดแปลก เพราะเรื่องราวเช่นนี้ไม่ใช่เคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แม้พักอาศัยอยู่ชั้นบน นางก็ไม่อาจตระหนักทราบว่ามีความเคลื่อนไหวใด กระนั้นเรื่องราวใดเกิดขึ้นในร้าน ไม่มีใดน่าประหลาดใจ ลั่วฉวนตามเหยาซือหยานขึ้นสู่ชั้นบน เพื่อนำมื้อเช้าลงมา สำหรับสภาพร้านตอนนี้หากให้กล่าว คือโต๊ะรับเงินของร้านต้นตำรับก็ใหญ่ขึ้นมามาก หลายสิ่งหลายอย่างสามารถนำมาวางบนโต๊ะได้มากขึ้น หลังทานมื้อเช้าเหยาซือหยานค่อยนำสำรับอาหารเก็บขึ้นบนชั้นสอง ลั่วฉวนเริ่มกิจวัตรประจำวันของเถ้าแก่ร้าน ก่อนอื่นคือการรดน้ำต้นไม้โลก น้ำแร่และโคลาที่ขายในร้านต้นตำรับถูกรินใส่รากต้นไม้โลก และต้นไม้โลกเองก็สั่นใบเป็นการตอบรับ แน่นอนว่าบางทีการสั่นใบก็หมายถึงการทักท้วง เพราะยามเมื่อลั่วฉวนเด็ดใบไม้ เขาเด็ดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใบ ลั่วฉวนเดินไปยังประตูร้านพร้อมเก้าอี้ยาว แสงตะวันสาดส่องอบอุ่นแล้ว โทรศัพท์พิเศษถูกนำออกมาเพื่อเปิดกระดานสนทนา ยังคงมีเพียงสองเรื่องราวที่ถูกเผยแผ่ออก ลั่วฉวนถอนหายใจอย่างผิดหวัง ผู้ใช้งานน้อยเกินไป และผู้ใช้งานเหล่านี้ก็คล้ายไม่ทราบว่าควรต้องเผยแผ่เรื่องราวใดบ้าง เมื่อใดกันที่บรรดาลูกค้าเก่าจะนำลูกค้าใหม่มาเยือนร้านบ้าง เขาจึงเก็บโทรศัพท์พิเศษไปด้วยความเบื่อหน่าย ที่กระทำถัดจากนั้นคือนอนอาบไล่แสงตะวัน